สวัสดีครับ กลับเข้ามาสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงคนลัคนาราศีเมถุน ประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าเกิดใครเนี่ยยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่นะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมา ที่แนะนำไม่ใช้ลัคนาเกิดในการทาย เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ คนลัคนาราศีเมถุนดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้าง เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คนลัคนาราศีเมถุนจะเครียดแล้วก็กดดันได้ง่าย ไม่เป็นตัวของตัวเองมากนัก ทำอะไรก็ตามดูเหมือนจะสับสนได้ง่าย และจะต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาของตนเองไว้ให้มากๆ เพราะอาจจะพูดอะไรที่ผิดหรือไม่ดีออกไปทำให้ท่านเนี่ยเดือดร้อนได้ แต่ยังโชคดีที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยยังให้ความสนับสนุนเจ้าชะตาคนลัคนาราศีเมถุนดีอยู่ เลยอาจจะทำให้ปัญหาหลายๆอย่างนั้นสามารถผ่านไปได้ด้วยดี สำหรับเรื่องของการงานนั้นถือว่ายังมีโชคและก็ความสำเร็จเข้ามาอยู่ แต่ก็จะมีความวุ่นวายในเรื่องของการทำงานที่เกิดขึ้นพร้อมๆกัน ส่วนมากมักจะเป็นไปในแนวทางที่จะต้องเข้าไปจัดการงานด้วยตนเองมาก ทำให้มีเวลาให้ตนเองน้อย และการทำงานในช่วงเดือนนี้จะต้องระวังเรื่องของการสื่อสารไว้ให้ดี เพราะจะเกิดความผิดพลาดได้ง่ายและคนลัคนาราศีเมถุนอาจจะทำงานไม่ค่อยรอบคอบด้วย เพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะประมาท ควรที่จะต้องทำงานและมีการตรวจสอบให้ดี ปัญหาก็จะไม่เกิดเองนะครับ สำหรับเรื่องของการเงิน เดือนนี้อาจจะมีรายจ่ายเรื่องของสุขภาพ แล้วก็เรื่องของบุตรและบริวารเข้ามาเยอะหน่อยในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามีนาคม สำหรับด้านรายรับนั้นอาจจะได้รับแรงกดดันมากหน่อยในช่วงของวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบมีนาคม แล้วก็อีกทีก็คือในช่วงของวันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบสามมีนาคมเพราะว่าในช่วงเวลาดังกล่าวยิ่งได้เงินเข้ามามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะเสียเงินออกไปมากขึ้นเท่านั้น การเงินด้านรายรับจะดูมีความโดดเด่นจริงๆ ในช่วงของวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมครับ สำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัว เดือนนี้จะไม่ค่อยดีนัก ระวังจะมีปัญหาวุ่นวาย อาจจะมีเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวเข้ามากระทบเรื่องของการงาน หรือคนลัคนาราศีเมถุนวุ่นวายกับเรื่องของการงานมากจนไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวอย่างเต็มที่ และในเดือนนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของการสื่อสาร หรือการทำข้อตกลงกันภายในบ้านภายในครอบครัวให้ดี เพราะอาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ง่ายนะครับ สำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์นั้นเดือนนี้ยังถือว่าคนรักคู่ครองยังจะให้ความสนับสนุนคนลัคนาราศีเมถุนได้ดีในหลายๆเรื่องอยู่ แต่ให้ระวังอาจจะมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารที่เกิดขึ้นอยู่บ้าง เพราะว่าตัวของคนลัคนาราศีเมถุนยังจิตใจไม่ค่อยที่จะปกติอยู่อารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลง ซึ่งก็จะส่งผลต่อเรื่องความรักความสัมพันธ์ได้ สำหรับคนโสดในเดือนนี้ยังมีโอกาสเจอคนใหม่ๆเข้ามา ซึ่งอาจจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคน และคนที่เข้ามานั้นก็จะสามารถให้ความช่วยเหลือสนับสนุนคนลัคนาราศีเมถุนได้ดีในหลายๆเรื่อง อย่างไรก็ตามคนลัคนาราศีเมถุนอาจจะมีการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน หรือมีสภาพจิตใจที่ขึ้นขึ้นลงลง ทำให้การพัฒนาความสัมพันธ์ใหม่ๆนั้นอาจจะเป็นไปได้ยากกว่าปกติแต่หากท่านเนี่ยมีสติที่มั่นคงก็จะผ่านปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนของคนลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทายไปจะเป็นการทายดวงแบบภาพรวมกว้างๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดเนี่ยต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำสูงที่สุดท่านจำเป็นจะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยถึงจะได้คำทำนายที่มีความแม่นยำมากที่สุดนะครับและถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้วันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ